คันเจ้าได้ขี่สร้างกั้งห่มเป็นพญา อย่าได้ลืมคนทุกข์ผู้ขี่คุ้ยดอกควันกา คันเจ้าได้กั้งห่มสัพพทน อย่าได้ลืมคนจนผู้แห่น้ำตีนสร้าง เด้อพี่น้องเด้อ เชิญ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 
จำได้บ่ตอนที่เฮาเป็นหมู่กันตอนเด็กน้อยไอ้มักส่วนน้องไปนั่งมากระดกเป็นประจำให้แต่ว่ามีเวลาไอ้กะส่วนน้องไปนั่งตั้งแต่เช้าจนว่าค่ำจนเหงื่อไหลไคลยอย ไผสิคิดว่ามื้อนี้สิได้มา เป็นแฟนกันว่าไปแล้วกันตั้งโดนกันตั้งนานมาแล้วได้ที่แต่เฮาสองคนนั้นบ่ได้สวนกันไปออกไปนั่งหมากกระดกไปเป็นเด็กน้อย น้องสิพาไปทบทวนความหลังสิพาไปนั่ง เด้อเดียงดังเด้อเดียงเด้อเด้อเดียงเด้อเด้อเดียงเด้อเดียงเด้อเดียงดังเด้อเดียงเด้อเด้อเดียงเด้อเด้อเดียงเด้อเดียงเด้อเดียงดังอายุทั้งน้องอยู่ตลาด เป็นกันลุกเป็นกันลุกเป็นกันนั่ง ไอเดียงเด้อน้องเดียงเด้อเฮาเดียงดัง มันก็เสียวทุกครั้ง ยามลมมันทังมันทังมันทัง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 ตอนเฮาเด้อเดียงดัง ก็ยังม่วนอยู่คือเก่าคือตอนเฮาเป็นเด็กน้อยที่ได้กลับมาซ้ำห้อยบรรยากาศของความฮักบ่มีแนวสิมาเฮ็ดให้ฮักเฮาเสียหลักคันว่าเฮาจักฮักกันคือมือเก่า น้องสิพาไปทบทวนความหลังสิพาไปนั่ง เด้อเดียงดังเด้อเดียงเด้อเด้อเดียงเด้อเด้อเดียงเด้อเดียงเด้อเดียงดังเด้อเดียงเด้อเด้อเดียงเด้อเด้อเดียงเด้อเดียงเด้อเดียงดังอายุทั้งน้องอยู่ตลาด เป็นกันลุกเป็นกันลุกเป็นกันดัง ไอเดียงเด้อน้องเดียงเด้อเฮาเดียงดัง มันก็เสียวทุกครั้ง ยามลมมันทังมันทังมันทัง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 ตอนเฮาเด้อเดียงดัง น้องสิพาไปทบทวนความหลังสิพาไปนั่ง เด้อเดียงดังเด้อเดียงเด้อเด้อเดียงเด้อเด้อเดียงเด้อเดียงเด้อเดียงดังเด้อเดียงเด้อเด้อเดียงเด้อเด้อเดียงเด้อเดียงเด้อเดียงดังอายุทั้งน้องอยู่ตลาด เป็นกันลุกเป็นกันลุกเป็นกันนั่ง ไอเดียงเด้อน้องเดียงเด้อเฮาเดียงดัง มันก็เสียวทุกครั้ง ยามลมมันทังมันทังมันทัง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 ตอนเฮาเด้อเดียงดัง
ย่อมือน้อมจอมมิ่งพระสัมมาศาสดาโคดม ไตแก้ว นมัสการผู้พันแผ่วแววนินยันขมอนวันทนังปะธรรมพร้อมประสงค์น้อมพึงหา วันนา มาลาความคบสิ่งทั้งสามใส่เฮืองงามคบขบวนคาลำ นำนบไหวใจเข้าทั้งพ่อแม่และกุนเกื้อเอื้อได้บรรยายมา ก่อนเยอะ
และนี่ก็คืออีกหนึ่งความสุดยอดของน้องๆ ทีมหญิงล้วนของเราถ้าไม่น่าเชื่อนะคะว่าหญิงล้วนแต่ว่าความสามารถโอ้โห ไม่ธรรมดา มีความอ่อนช้อยแล้วก็แข็งแกร่งไปในคราวเดียวกันสำหรับ HRBS Black Swan